ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาสู่ช่วงครึ่งหลังเดือนมีนาคมอีกแล้วนะครับ แล้วคุณผู้ชมว่าอากาศในช่วงครึ่งหลังจะมีความแตกต่างจากช่วงครึ่งแรกอย่างไร
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผมแซ็กธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ ตอนนี้ได้เวลารู้อนาคตของคุณผู้ชมล่วงหน้า กับอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนมีนาคมอีกแล้ว ครึ่งหลังเดือนมีนาคมเป็นช่วงเวลาที่เราจะอยู่กับฤดูร้อนประจำปี 2564 ครบ 1 เดือนเต็มนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนผมบอกให้รู้จักกับหย่อมความร้อนไปแล้ว ตลอดช่วงครึ่งหลังเดือนมีนาคมนี่แหละครับคุณผู้ชมก็จะได้สัมผัสกับเจ้าหย่อมความร้อนนี้มากขึ้นไปอีกทำให้ชาวไทยตอนบนจะไม่เจอแค่อากาศร้อนธรรมดาในตอนกลางวันเท่านั้น บางบริเวณที่มีหย่อมความร้อนปกคลุมมาหลายวัน ในภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนของภาคกลางและภาคตะวันออกก็จะเจอกับขั้นอากาศร้อนจัดกันด้วย และนี่คือชัดเจนรายชื่อจังหวัดที่มีโอกาสเสี่ยงเจอร้อนจัดครึ่งหลังเดือนมีนาคมแตะ 40-43 องศาในตอนกลางวัน ทางรอดของคุณผู้ชมก็คือให้ระวังอันตรายจากความร้อน และแสงแดดจัดที่แผดจ้า เพราะจะเสี่ยงเสียเหงื่อมากจนเป็นโรคลมแดดขั้นเสียชีวิตได้ขณะเดียวกันโอกาสเสี่ยงเจอพายุฤดูร้อนในลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตก ซึ่งเป็นอากาศแปรปรวนที่มีอันตราย แต่ก็ให้น้ำกับบางพื้นที่ ก็มีโอกาสเกิดในช่วงครึ่งหลังเดือนมีนาคมอยู่ด้วยนะครับส่วนภาคใต้ที่ผมไม่ค่อยได้โฟกัสพูดถึง เพราะยังเป็นช่วงเวลาที่มีอากาศดีน่าหลบร้อนไปเที่ยวทะเลใต้อยู่เช่นเดิม นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนมีนาคมที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก300 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว